อันนี้คือบรรยากาศ ยามเย็นครับ ศูนย์ช้างทองคำเวลานี้
มานาดิแชร์ดิ
ใช่จ้า
บอกดิกดไลค์กดแชร์ดิ
กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะ
บ๊ายบายด้วย
จ้าให้ลุงมานาด้วยนะบ๊ายบายโอ้น่ารักอ่ะคนนี้ล่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้ลุงมานะกดไลค์กดแชร์ที่ลูก
ใจจะเป็นกำลังใจ
เยี่ยม
ไม่คะ
เออบ๊ายบายโอ
มีตังค์พูดดิกดไลค์กดแชร์
้
กดไลค์ดิ
โอเค น่ารักจังเลย
ช้างอีกเชือกหนึ่งนะครับ เนาะ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ก็มีโอกาสให้แวะมานะครับ ที่ตอนนี้อยู่ที่แก่งคอยเนาะ
ศูนย์ช้างทองคำแก่งคอย
บ้านประสบศูนย์ช้าง
ศูนย์ช้างทองคำแก่งคอยครับ
ศูนย์ช้างทองคำแก่งคอยนะครับ ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็มีโอกาสให้แวะมาเนาะปิดกี่โมงนะ5
ครับ
โมงเนาะ
อ่า
ครับ
มากี่ครั้งนะครับที่นี่ฮะ
ครั้งแรกเลยครับจริงๆมาครั้งแรกเลย
อ๋อนะฮะ ทราบข่าวจากทางไหนฮะ
ก็จริง ๆ ไปรับท่านตั้งแต่วัดเบญแล้วครับ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ ก็เดินทางมาด้วยกันมาตลอด
อ๋อ
แล้วก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่เสนอชื่อท่านเข้าแบบ ถวายด้วยครับ
โอ้
ก็เป็นคณะกรรมการของช้มรมเราทำดีเพื่อแผ่นดิน
โอ อ๋อชมรมทำดีเพื่อแผ่นดิน
ใช่ครับของพี่ปูพี่อ้นนะครับก็ดีลงานด้วยกันตลอดวิ่งงานด้วยกันตลอดครับ
ครับผม
ก็
อ๋อ
มีโอกาสได้มากับท่านก็วันนี้ถือโอกาสพอดีมีงานบวชที่แก่งคอยเหมือนกันก็เลยเอาถ้าข่าวพี่อ้นตอนเช้าพี่อ้นเดี๋ยววันนี้จะแวะไปเยี่ยมนะครับอะไรเงี้ยท่านก็อายินดีเลย ก็ได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมครั้งแรกเลยที่เนี่ยครับ
อ๋อ ครับยินดีต้อนรับครับ
หลังจากเส้นทางที่ท่านวัดเบญแล้วก็ได้เจอท่านอีกครั้งตอนนี้ ก็แต่ก็เห็นท่านตลอดก็ในชมรมก็มีการอัปเดตตลอดว่าท่านเป็นยังไงอยู่ดีสบายไหมมีใครมาเยี่ยมท่านบ้างอะไรเงี้ยเราจะเห็นตลอดนะครับ
ครับ
แต่เราไม่มีโอกาสได้มาเห็นแต่รูปท่าน <laughs> ตอนนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมก็ดีใจครับ
อ๋อ ครับผม ครับผม เปลี่ยนไปเยอะไหมครับที่นี่ฮะโอ้ไม่เคยเห็นแต่ว่าเออแต่ว่า
เยอะครับ เคยเห็นแต่รูปเคยเห็นรูปก็บอกว่าเมื่อก่อนตึกร้างตึกเนี้ยคือเหมือนตึกร้างเลยแต่ตอนนี้แบบมีชีวิตสีสันขึ้นมาเยอะเลยต้องบอกว่ามี
ฮะ
โตสดใสมีชีวิตชีวาขึ้นมาเยอะจากเดิมที่แบบเคยมาครั้งแรกอะเนาะที่ท่านมาจากหนองจอกเนาะ
ครับ
อยู่ที่นี่ก็ยังเห็นภาพโอ้โหถ่ายติดไปแบบ ยังไม่มีอะไรเลยอะแต่ตอนนี้โอ้โหกลายเป็นว่า ก็ไม่คิดนะว่าจริงๆเข้ามาจริงๆวันนี้ก็ไม่คิดว่าจะมีทุกอย่างแบบ ที่เป็นแบบนี้เลยนะครับแบบดูเจริญขึ้นเยอะดูแบบทุกอย่างพร้อมมากเลยครับ
ครับ
ก็เชิญมาเนาะ
ครับผมโอเคขอบคุณมากครับผม
ครับครับ
อ้าวรถอะไรรถมาส่งอะไรครับ อืม
ไม่ครบชุดเลย
มีไม้กวาด มีไม้กวาดมีอะไร
มันต้องยกเขาไว้ข้างในได้เกิดฝนตก โอ้โหไม่ฟงไม่ฟอยเตรียมมาให้เบิดเลย
อ๋ออันนี้ไมโครเวฟป่ะเนี่ย
ต้องถามพยากองครับ
อ๋อ
นี่
ให้คนส่งมาส่งให้เลยนะฮะ
ตอนแรกก็จะให้พี่กล่องไปเอาเองไงมันไปไม่ไหวมันไม่ว่างไง
อืม
ลงขึ้นอยู่
อ๋อ
เดี๋ยว
FC
พยากองไว้
คุณกล่อง เอามาให้นะฮะ
เดี๋ยวพี่ครับขออนุญาตแป๊บนึงเอารถเข็นนั่นได้ไหมเข็นให้ได้ไหม
เป็นตู้เย็นนะ ตู้เย็นกับอะไรเนี่ย
เอาไปลงข้างในนู่นเลย
ไมโครเวฟ หัวเตาแก๊ส
ไปครับเบิ้งเลยเบิ้งพี่เลย เดี๋ยวเบิ้งว่าเคลียร์มาครับ พี่คนเคลียร์ดิ
ให้คนส่งเขาเอามาส่งให้ นะฮะ
อ้าวตัวมายังไงอีกเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย เอาทั้งไหนอ่ะทั้งนั้นเลยป่ะเนี่ย ใส่โค้งไป
เอามาส่งไว้ที่โครงครัวกลางของ YouTube นะ
ไอ้พี่กองรับทางนานะครับ ตั้ง
เอามารับพนาเพื่อนนะ ดึงลงไปเพื่อน โอ้ใครเปิดเพลงดังเห็นเนาะเนี่ยติดแดงไหมหน่อย ก็ถ่ายบรรยากาศรอบเย็นนะมีของมาส่งนะ อันนี้จากไหนก็กล่อง อันนี้แม่ตู้เย็นเนาะ อ๋อแม่ตู้เย็นเอามาส่งให้นะครับ บ้านเพิ่นขายตู้เย็นมือสองมาเนี่ยฮะ บอกเพิ่นก็เอามาส่ง อ๋ออันเล็กมันเล็กไปเพิ่นได้เอาอันที่สองมาให้ ครับทุกคนครับบรรยากาศตอนนี้ มาถึงศูนย์ช้างทองคำแล้วครับ เหนื่อยไหมป้าวันนี้ เราก็เต็มที่แล้ววันนี้ <laughs> ไปวัดคลองเดือกันมา
ผมไม่เปิดประตูให้
ไปส่องพ่อพายหน่อยนึง
แย่เลยของเล่นเนาะ นั่น โยกได้ไหมเออโอเค เอารถ ไม่ได้เอารถเข็นออกได้
พ่อพายเป็นอะไร สวัสดีครับ มาจากคลองเดียครับพ่อวันนี้ไปวัดคลองเดียมาไปหาหลวงพ่อต้อย หาหลวงพี่ต้อย <laughs> สวัสดียามเย็น ชูงวงให้ดูหน่อย นี่ครับมาก็เห็นพ่อพาย เจอควานนะครับ น่าจะอยากได้กล้วยนะ เท่าที่ดู นะครับน่าอยากได้กล้วย พ่อพลาย เป็นอะไรครับ ชูงวงแกว่งไปแกว่งมา น่าจะอยากได้กล้วยนะครับ พ่อพลายขอเสียง เอาแม่เอาหญ้าให้พ่อพลายแม่ ควานไม่อยู่บ่ อ๋อ พ่อพายกินไม่จำกัดนะ เนี่ยพ่อพายก็ ถ้าเห็น ลุงฟูนะครับก็จะ ปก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 เตะโซ่หน่อยนึงนะครับเพื่อให้รู้ว่าเนี่ย อาหารยังต้องการอยู่นะน่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็เลย เตะโซ่แต่ว่าพอควานไปแล้วเขาก็จะอยู่ของเขานะ แต่อย่างพวกเราก็ไม่เท่าไหร่ครับ YouTube ก็จำได้แต่ว่าไม่ใช่คนให้อาหารเขาก็จะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เจอพวกเราเขาก็เฉยๆนะ เพราะว่าไม่ได้ให้อาหารเขาก็จะ ไม่ให้เท่าไหร่เขาจะอยู่ของเขาอ้าว สาดทรายเอ้า <laughs> หลบกัน คิดว่าสาดทรายนะ พ่อพายเอกชัย เอ้าเอ้า ขอทรายเสกหน่อย ขอทรายเสกหน่อยอ้าว เอ้าสาดทราย นะครับสาดทราย เพราะว่าอาจจะมีแมลงหรือยุงอะไรต่างๆเข้ามาเนาะ นี่ฮะ ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับนะฮะสวัสดียามเย็นเนาะขุนช้างทองคำเวลานี้ นี่ฮะ เราก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยครับ อ๋อดื่มน้ำ ดื่มน้ำน่าจะหิวน้ำอ้าว อิ่มยังอิ่มยัง อิ่มไหมอิ่มแล้ว บรรยากาศยามเย็นวันนี้ครับขุนช้างทองคำสวัสดีครับ